สวยๆจ้า ทำไมตะหลิวไม่เหมือนวะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ กำลังทำอะไรกันอยู่ครับ
ตัดทุเรียนครับผม
นี่เนาะครับพ่อแม่พี่น้องครับไม่เห็น ผู้ที่เหมาทุเรียนพอดีเลยครับพ่อแม่พี่น้อง นี่นะครับเสมียนเพิ่นก็มีแต่คนงามๆเนาะครับพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเพิ่นมาจากจันทร์ผุนเนาะครับ มาที่นี่จนจะพูดภาษาอีสานเป็นแล้วใช่ไหม นี่เนาะครับ นี่ที่ถ้าเขาเคยเบิ่งเพิ่นขึ้นทุเรียนกันเนาะครับนี่ พุ่นเนาะครับพุ่นลูกชายเพิ่นเนาะครับเสียสามเนาะครับยังบ่ทันมีเมียเด้อครับนั่น นี่เนาะครับอีกคนหนึ่งลูกชายเพิ่นก็ยังบ่ทันมีเมียเนาะครับ ผู้ใดอยาก มีแฟนอันมีสวนทุเรียนก็มาเด้อครับ เฮียรับเหมาทั่วเลยใช่ไหมครับ
ครับผมทั่วเลยครับ
ผู้ใดมีสวนทุเรียนสิเหมาก็ติดต่อเพิ่นเข้ามาได้นะครับ ผ่านช่องทางนี้ก็ได้นะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับลูกชายเพิ่นหน้าตาคล้ายๆกันนะครับชื่อน้องอะไรลูก รายงานตัวหน่อยดิ ทีมอ๋อนะครับ นี่เด้อครับอันผู้เพนจีรับเหมาต่อไปรับช่วง บอกหลายก็บ่ได้เดี๋ยวเขาสิลืมเนาะครับนี่เขากำลังใส่สมาธิอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้อง ไอ้สมาธิบ่เท่าใดดอกน้ำทุเรียนสิตำเขาเนาะครับ โดยมากคนทั้งจันทร์กับสิหน้าตาดีก็แถวบ้านผมอยู่เนาะครับพ่อแม่พี่น้องย่างไปน้ำกันกับพ่อหูอยู่เนาะครับ วันนี้อากาศแจ่มใสนะ วันนั้นฝนตก
ดีเกิน ยินมึงก็ปลาไปไหนเนี่ย
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องครับหลังจากตัดแล้วนะครับเขาก็จะเอามาหนีนะครับเอามาสั่งนะครับก่อนที่จะขึ้นรถนะครับ หลังจากเขาชมการตัดแล้วนะครับเขามาส้มการสั่งนะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่อันดับท้ายๆนะครับเขาก็สิเอาถุงมือออกแล้วลูบทุเรียนให้เขาเบิ่งพร้อมนะครับพ่อแม่พี่น้อง ว่าเขาเซียนบ่เซียนนะครับ ว่ามืออาชีพขนาดไหนนะครับ ใช่ป่ะครับ <laughs> ว่าวเรียนซื่อๆดอกน้อครับ <laughs>
ส่วนใหญ่ยังไงยกละ แม่
นี่นะครับเสมียนเพิ่นก็ยังโสดอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้อง จากกล้องเห็นก็งามงามเนาะครับพ่อแม่พี่น้องคอมเมนต์มาได้ด้วยว่างามคือผมว่าบอก นี่ยายแล้วก็ผู้เล่าก็ดีอกดีใจเราได้ทุเรียนหลายนะครับยิ้มหน่อยยิ้มใหญ่อยู่นะครับ กะกลัวสิมาอยู่จุดนี้ได้เนาะครับพ่อแม่พี่น้องเฮาก็ล้มลุกคลุกคลานมาหลายสิบปีดีดักนะครับกลัวสิมายืนจุดนี้ได้นะครับ ปุ่นนะครับขนาดคนขึ้นทุเรียนซื่อๆก็งามงามครับโดยเฉพาะข้อเล่าเนาะครับงามเหลื่อมมาบมาบอยู่เนาะครับ และจุดหมายปลายทางเราที่ไหนเนี่ย จันทร์นู้นเหรอ
ครับผม
นี่นะครับเราก็สิแล่นออกไปจันทร์ใช้เวลากี่ชั่วโมงครับนี่
แม่พระเห็นไหมล่ะ
เดี๋ยวนะครับเฮาสิมาอัน มาไอ้ใส่ไฟหรือว่าสิมาอันนี้
ใส่ไฟ ใส่ไฟลูกน้องเหรอ
<laughs> เป็นไงเจ๊ลูกน้องเนี่ย
ฮะ
ที่ช่วยทำงานนี่เป็นยังไงนิสัยส่วนรวมแล้วเนี่ย
ส่วนรวมเหรอ
ขยันครับขยันทุกคน
ขยัน
อ๋อเราประกล้าว่าเนาะครับที่แรกเราว่าที่เผาอยู่นะครับผลสุดท้ายเราก็หักลูกน้องเราคือเก่าแล้วพ่อแม่พี่น้อง
ขยันขยันทุกๆคนเลยแหละตื่นแต่เช้าไม่ต้องเรียกเลย
อ๋อ แล้วมาที่นี่กินกับข้าวเนี่ย พกมาหรือมาทำหรือมากินของที่นี่
อ๋อเจ๊มีเจ๊ยกครัวมาแล้วก็ซื้อกับข้าวให้เด็กแล้วเด็กจะทำอะไรกินกันอย่างเงี้ยตามใจ
อ๋อ ครับ อ๋อ
ตามใจเขาเขาจะทำอะไรกินก็ให้เขาทำกันไป เลี้ยงแบบบุฟเฟ่ต์
พวกเราก็ยังบ่เป็นคนอีสานเต็มร้อยแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs>
เฮ้ยอย่าเจ๊ ไม่เจ๊เป็นคนโคราช
เหรอ
ใช่
อ้าว
เจ๊เป็นเลือดยะโมเลยนะเจ๊เป็นลูกสาวโคราช
โอ
ลูกยะโมแต่ว่าไปได้สามีที่นู่น
้ อ๋อครับผม
เมืองจันทร์ พระเจ้าตากสินไงกับยะโมเจอกันไง นักรบ
มีแต่นักรบกับนักรบเนาะครับพ่อแม่พี่น้องเจอกัน
ใช่ ใช่
จิตใจเลยเต็มร้อยนะครับ
ใช่
เฮียหมูกับเจ๊แหม่มนี่เป็นยังไงมั่ง ฮะ
ไปถามไอ้นั่นด้วย
ดีครับดีครับ
อ๋อไม่กล้าเผาไอ้เท่าแก่นะครับนี่ กลัวว่าจะเกิดปัญหาในด้านการเงินนะครับ
การนั้นลูกน้องเดือดร้อนก็เจ๊ช่วยเสมอครับ
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวเรามาถามคนนี้กันดีกว่า เจ๊เป็นยังไงมั่ง ดีเป็นเสียงเดียวกันเลยเนาะครับพ่อแม่พี่น้อง
ตอบว่ายังไง
รู้นะถ้าบอกว่าไม่ดีอะไรจะเกิดขึ้น
451ค่ะ
ซูมใกล้ๆสาวิกา
และทีมงานและสุดท้ายนี้ทีมงานเจเฮียหมูเจ๊แหม่มขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ สามารถติดต่อรับงานได้เลยค่ะ เบอร์โทร 0622691794 นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ พวกเราก็ในฐานะชาวศรีสะเกษนะครับก็ขอขอบคุณ
ค่ะ
เฮียหมูกับเจ๊แหม่มนะครับ
ขอบคุณเช่นกัน
ที่มาช่วยนะครับ รับซื้อรับเหมา ชาวบ้านเราก็ได้พึ่งพาอาศัยนะครับในที่นี้ก็ขอขอบคุณนะครับ
ค่ะค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
สวยๆจ้า